สวัสดีครับนี่คือรายการ Monkey Production แล้ววันนี้เราจะมาพูดในประเด็นที่ผมอยากพูดมานานแล้ว แล้วก็น่าจะมีหลายคนที่สนใจมันก็คือการเลี้ยงสัตว์ชนิดหนึ่งที่เป็นสัตว์ในกลุ่มของปลาฉลามนะมีชื่อว่าปลาฉลามกบนะหรือว่า bamboo shark ใช่ไหมเออใช่ bamboo shark นะเรามาทำความเข้าใจกับมันก่อนดีกว่าก่อนไปถึงวิธีเลี้ยงนะครับ ถึงได้ชื่อว่าฉลามเนี่ยแต่เป็นฉลามที่ค่อนข้างจะรักสงบนะครับ ไม่ดุร้ายแถมปากเล็กนะฮะมันจะลดความเสี่ยงในการที่จะไปงับเพื่อนในตู้อะไรเงี้ย ถึงแม้ว่า ปลาตัวนั้นจะเล็กกว่ามันก็ตามนะฮะ แต่ขอแค่ใหญ่กว่าปากมันก็พอแค่นี้ปลอดภัย safe นะฮะผมเคยเลี้ยงปลาปิ่นแก้ว ซึ่งตัวเล็กกว่าปากมันอีกนะ มันก็ไม่เคยเห็นจะกินหรือว่าจะทำร้ายอะไรปลาปิ่นแก้วเลยนะ ก็ยังปกติทุกอย่างอะวิธีเลี้ยงฉลามกบผม ขอพูดในฐานะคนเลี้ยงปลาทะเล มันเลี้ยงง่ายกว่าปลาทะเลหลายชนิด เลี้ยงง่ายกว่าปลาตระกูลแท้งอีกนะ แต่แค่มีเรื่องที่ต้องระวังอยู่ก็คือเรื่องของยา ห้ามใช้ยาในตระกูล copper นะครับ อันนี้คือห้ามใช้เลยเรื่องคือเรื่องของเสีย ฉลามมันเป็น ปลาที่เวลาถ่ายออกมา มัน ทำให้น้ำเสียง่ายมากๆนะครับ เพราะว่า ของเสียของเขานะจะเป็นพวกไนเตรตไนไตรอะไรประมาณนี้มันก็มีแอมโมเนียออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ ขอแค่ให้ตู้ใหญ่เข้าไว้ ระบบกรองดีนิดนึง นะครับ อย่างตู้ของผมเนี่ยผมยกตัวอย่างของตู้ของผมมีแค่ปั๊มกับฮีเตอร์2ตัวแค่นี้เลยนะครับ มีปั๊มน้ำกับฮีเตอร์2ตัวแค่นี้ ส่วนกรองเนี่ยผมใช้แค่เป็นแค่ใยแก้วอย่างเดียวครับ แผ่นเดียวเลยใยแก้วโง่ๆแผ่นเดียวนะครับ แล้วก็ การกำจัดของเสียพวกไนไตรไนเตรตพวกนี้ผมใช้เป็น ระบบ refugium ระบบ refugium อะไรระบบ refugium คือการใช้ สิ่งที่มันเป็น ระบบของในทะเลอยู่แล้วมาช่วยกำจัดของเสียนั่นก็คือสาลายพืชนะครับ แล้วก็แบคทีเรียในน้ำนะครับที่เรา run กันตอนแรกประมาณ2เดือน เดี๋ยวเรื่อง run น้ำเนี่ย ถ้าคนยังไม่เข้าใจแล้วผมมาทำคลิปหนึ่งแล้วกันมาพูดให้เข้าใจว่าการ run น้ำเนี่ย การตั้งตู้ทะเลเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ผมจะมาพูดในแบบ งบไม่ถึง 5,000 ให้ดูอ่ะแค่นี้ประมาณนั้น อาหารของเขานะครับจะมีพวกเนื้อปลากุ้งปลาหมึกนะฮะแต่ผมลองทดลองหมดละกุ้งปลาหมึกลองทุกอย่างหมดละหอยเนี่ย รู้สึกว่าเขาจะชอบเนื้อปลาพิเศษนะฮะก็เนื้อปลาเนี่ยพอลงน้ำปุ๊บเขาเริ่มหาเลยเขาว่ายหากินแบบอร่อยมากเลย แต่ถ้าเป็นพวกกุ้งหรือหอยพวกเนี้ยเขาจะค่อนข้างจะนิ่งๆนะผมต้องเอาไปป้อนหน้าเขาอะถึงจะยอมกินเลยประมาณเนี้ย อาหารผมให้วันละมื้ออย่างเดียว ให้พอให้รู้ว่าแบบเขาแบบรู้สึกว่าเขาพอละเขาอิ่มละเขานอนเฉยๆละฉลามกบให้ผมมาแนะนำให้เลี้ยงตั้งแต่ตัวที่ยังเล็กๆอยู่ ตั้งแต่แบบเพิ่งออกไข่ก็ได้ หรือไม่ก็ซื้อไข่มาฟักก็ได้ไข่หนึ่งฟองหนึ่งก็ไม่กี่ร้อยหรอกมาฟักในตู้อะไรเงี้ย ประมาณ3เดือนนะฮะถึงฟักออกมาเป็นตัว เลี้ยงง่ายมากๆครับ ขอแค่ในตู้อย่ามีปลาที่ทำร้ายเขา ถึงได้ชื่อว่าฉลามนะแต่เป็นปลาที่ค่อนข้างที่จะโดนทำร้ายบ่อย ผมเคยเลี้ยงกับปลาเดมเซลน้ำตาลตัวนึง ดุมากปลาเดมเซลเนี่ยมันตอดคีบฉลามบิ่นเลยนะงอเลยหายไปเลยอ่ะแบบผมตกใจมากเลยที่ฉลามกูโดนตอดคีบบิ่นเลยหายเลยอะไรประมาณนี้เอามาระวังเรื่องเพื่อนร่วมตู้ดีๆนะครับ พยายามเลือกเพื่อนร่วมตู้ที่ ปลอดภัยกับเขามันไม่ค่อยดุเท่าไหร่นะ ก็นี่แหละเรื่องเลี้ยงฉลามมันก็มีประมาณเนี้ยมันไม่ได้ยากอะไรเท่าไหร่ ส่วนเรื่องอุณหภูมิหรือประมาณนี้ก็ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็เรื่องพวกโรคเนี่ยผมไม่เคยเห็นฉลามเป็นโรคพวกจุดขาวนะหรือว่าพวกโรคโอดิเนียมเงี้ยไม่เคยเห็นในปลาฉลามนะ อาจจะมีก็ได้มั้งแต่ผมไม่เคยเจออะต้องลองถามผู้เชี่ยวชาญดูแต่ผมไม่เคยเจอนะโรคจุดขาวถึงแม้ว่าอุณหภูมิในน้ำจะแกว่งไปแกว่งมาแบบร้อนหรือเย็นบ้างร้อนหรือเย็นบ้างก็ไม่มีปัญหานะยังอยู่ได้ ก็นี่แหละเรื่องเลี้ยงฉลามมีแค่นี้นะมีนิดเดียวเพราะมันเลี้ยงง่ายมากนะฮะบางคนแบบพอได้เห็นชื่อว่าฉลามอย่างเงี้ยก็แบบโอ้โหอะไรวะเนี่ยก็นะก็ลองเลี้ยงดูมันง่ายมากๆขอแค่คุณเข้าใจในตู้ทะเล คุมคุณภาพตู้ทะเลให้ได้แค่นี้มันอยู่ยาวเลยยาวจนแก่ตายเลยไอ้พวกเนี้ย ก็ ถ้าคุณนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะฮะ คลิปหน้าเดี๋ยวมาพูดเรื่องเกี่ยวกับการตั้งตู้ทะเลเลยกันแบบงบประหยัดประหยัดอะไรเงี้ยอย่าลืมติดตามกันฮะบ๊ายบาย